สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างกลางทางกำลังจะไปทำงาน ก็เดี๋ยวพอทำงานเสร็จปุ๊บก็ เออจะไปไหว้พระแม่กาลีนะคะ ที่พัทยาเพราะมาทำงานแถวนี้ เดี๋ยวจะเอาบุญเอาเลขเด็ดๆมาฝากทุกคน แต่ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญมา ก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ปัจจัยบางส่วนหลังจากทำอันนี้เสร็จ เดี๋ยวก็จะไปทำบุญต่อไปปล่อยปลาหรือไปไหว้เสริมดวง เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันนะคะ ในกลุ่ม แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่เมื่อวานถูกหวยลาว เขาแก้วก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> โอเคค่ะ อ่ะ มาคุยกันต่อเนาะ แล้วก็เออวันนี้นะคะ ทั้งเจ็ดวันคนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ โดยเฉพาะเลขที่คุณแม่ชอบ แต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว เอาปีพศที่ท่านเสียชีวิต อย่างเช่น สองห้าหกห้า สองบวกห้าบวกหกบวกห้า เอาปีพศมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้ค่ะ ส่วนคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง ถ้าใครมีแฟนซื้อเลขแฟน ใครมีคนที่เรารู้สึกรักและผูกพัน แบบไม่ถ้าไม่มีแฟนเนาะ เป็นแบบรักและผูกพันทั่วๆไปซื้ออันนั้นก็ได้ค่ะ คนที่เรารู้สึกรักที่สุดนะ ส่วนอังคารกับศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่คุณสนิทที่สุด อังคารกับศุกร์ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณสนิทที่สุด เขาจะให้โชคให้ลาภถามเขาว่าเขาชอบเลขอะไร หรือซื้อเบอร์มือถือเขาก็ได้นะคะ อังคารกับศุกร์ นะ ลองดู ส่วนคนเกิดวันพุธกับวันเสาร์ย้ำนะคะ พุธกับเสาร์ให้ซื้อเลขการทำบุญ เลขการทำทาน นะคะ วันนี้เลขการทำบุญเลขการทำทานจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับตัวคุณย้ำนะคะ พุธกับศุกร์ เอ้ยไม่ใช่ พุธกับเสาร์ โทษที พุธกับเสาร์ซื้อเลขการทำบุญ อังคารกับ อ่ะ เอาใหม่ พุธกับเสาร์ซื้อเลขการทำบุญ จะได้ไม่งง ไม่ย้อนละ พฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับหนี้สิน ภาระหนี้สินที่คงค้างที่มีอยู่ ย้ำพฤหัสให้ซื้อเลขหนี้สินที่มีอยู่นะคะ จะได้โชคได้ลาภจากหนี้สินเอามาปลดหนี้สินนะคะ อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ